วันที่ 29 กันยายน 2566 นายวันชัย สอนศิริ สมาชิกวุฒิสภาหรือสว ให้สัมภาษณ์ถึงกรณีที่พรรคก้าวไกล มีมติขับนายปฏิพัฒน์ สันติพาดา รองประธานสภาผู้แทนราษฎรคนที่ 1 ออกจากพรรคว่า เรื่องการทำหน้าที่ได้ดีก็เป็นอีกเรื่อง แต่มาตรฐานของพรรคการเมืองอย่างพรรคก้าวไกล ทั้งเคยไปตำหนิทั้งสังคมและพรรคการเมืองอื่นเอาไว้ แต่เมื่อถึงเวลาอยากได้ตำแหน่งอยากได้อำนาจก็ทำอะไรที่ไม่ต่างจากคนอื่น ทั้งนี้นายวันชัยระบุด้วยว่าเคยโจมตีคนอื่น แต่ตัวเองกลับทำในเรื่องที่เหมือนกล่าวหาคนอื่น พฤติกรรมที่ทำนี้ถือเป็นนิติกรรมอำพราง ใครๆก็รู้อยู่ว่าเหมือนของหลอกไม่ใช่ของจริง โดยในอดีตพรรคการเมืองของตัวเอง ซึ่งเคยมีสสไปทำกิจกรรมกับพรรคอื่น หรือไม่ได้อยู่กับพรรคก็ไม่เห็นไล่ออก แต่พอมาคราวนี้อยากได้ตำแหน่งอยากได้อำนาจก็ทำทีเป็นไล่ออกค่ะ เมื่อถามว่าพรรคก้าวไกลยืนยันว่าทำตามกฎหมาย เพราะรัฐธรรมนูญบังคับไว้นั้น นายวันชัยระบุว่าแม้ว่าหลายเรื่องไม่ผิดกฎหมาย แต่ควรต้องดูถึงความถูกต้อง จริยธรรม คุณธรรม ความเหมาะและความควร และตัวเองเป็นพรรคการเมืองที่ประกาศมาตรฐานทางการเมืองสูงกว่าคนอื่น ดังนั้นจะมาบอกว่าคนอื่นทำแบบนี้และตัวเองควรทำด้วย เป็นเรื่องที่ไม่ควรทำ ไม่เช่นนั้นทั้งในสภาและนอกสภาจะกล่าวหาได้ว่าพรรคนี้ไม่ได้ต่างอะไรกับพรรคการเมืองอื่นๆ เวลาอยากได้อำนาจ อยากได้ตำแหน่งอะไรก็อ้างได้ค่ะ